สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับขีปนาวุธข้ามทวีป Hwasong สิบเจ็ด อาวุธยุทธศาสตร์จากเกาหลีเหนือที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่ใหญ่และทรงพลังที่สุดในโลก โดยเราจะพูดถึงรายละเอียดตั้งแต่ภาพรวมจนถึงข้อมูลเชิงลึกของรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อให้ทุกคนได้เห็นความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางทหารที่น่าจับตามองนี้อย่างครบถ้วน Hwasong สิบเจ็ด เป็นขีปนาวุธที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มระยะยิงและพลังทำลายให้สูงขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ โดยมีความยาวประมาณ ยี่สิบหก เมตร และใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงเหลว ทำให้สามารถบรรทุกหัวรบได้หลากหลายประเภท รวมถึงหัวรบนิวเคลียร์หลายลูกพร้อมกัน สำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีการปรับปรุงระบบนำวิถีให้มีความแม่นยำมากขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพในการหลบหลีกระบบป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้ดียิ่งกว่าเดิม ในด้าน ราคา แม้จะเป็นข้อมูลลับที่ไม่ได้เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่จากการประเมินของผู้เชี่ยวชาญ ค่าการพัฒนาและการผลิตต่อหนึ่งลูกนั้นสูงมากเนื่องจากใช้เทคโนโลยีขั้นสูงและกระบวนการผลิตที่ซับซ้อน ส่วนในเรื่อง เครื่องยนต์ นั้น Hwasong สิบเจ็ด ใช้เครื่องยนต์จรวดเชื้อเพลิงเหลวแบบ สอง ขั้นตอนที่ให้แรงขับมหาศาล ทำให้สามารถทำความเร็วเหนือเสียงหลายเท่าและครอบคลุมระยะยิงได้มากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ประสิทธิภาพและสมรรถนะของ Hwasong สิบเจ็ด อยู่ในระดับสูงสุดของขีปนาวุธยุคปัจจุบัน ด้วยความส